สวัสดีจ้าวันนี้เขาก็อยู่กับบีมกวงเส็งออกง่ายได้ชัวร์และวันนี้มีจะมาอัปเดต รถคันนี้เลยจ้ะพี่น้องได้เป็นตัวรถครอบครัว HONDA FREED รุ่น 1.5 SE ได้เป็นตัว Minor Change แล้วเรียบร้อยปี 2013 เกียร์ออโต้แล้ววันนี้มีราคาพิเศษมาให้จ้าจากราคาปกติหน้าป้าย 379,000 บาท แต่วันนี้บิมจัดราคาพิเศษให้เลยจ้าเหลือเพียงแค่ 359,000 บาท และจัดไฟแนนซ์พร้อมเดือนละ 7,000 กว่าบาทตลอดอยู่สัญญา ผู้ใดสนใจสามารถโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เข้ามาก็ได้จ้าที่ @KS1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้าพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรี VAT ให้อีก 7%สนใจอย่ารอสายดีจ้ามาจากวินภาพเบิ่งออปชั่นตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถของคันนี้กันเลยจ้าพี่น้อง
สีตัวรถคันนี้นอกจากกระแสเป็นตัวสีขาวมุกเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจะได้เป็นตัว minor change ไฟหน้าคันนี้สภาพสวยจะบ่มีห้อยแตกห้อยร้าวและเครื่องยนต์คันนี้นอกจากได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร ได้เป็นตัวเครื่องยนต์สภาพสวยๆจ้ะพี่น้อง โครงสร้างตัวรถคันนี้รับประกันเลยจ้ะว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้ะ100%ฝากระโปรงหัวน็อตบ่เคยแกะเคยไขมาเลยจ้ะและสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคัน และคันนี้ได้เป็นตัวประตูสไลด์ไฟฟ้ามานำจ้ะพี่น้องทั้งหมด2ฝั่งคู่หน้าและซีลซอกคันนี้เนาะจ้ะสติกเกอร์คันนี้บ่มีห้อยแกะห้อยไขเลยจ้ะและก็ห้อยตอกเมกอาร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวห้อยตอกเมกอาร์เดิมๆมาจากโรงงาน หัวน็อตฝั่งนี้บ่มีห้อยแกะห้อยไขมาเลยจ้ะและออปชั่นภายในตัวรถคันนี้พี่น้องคันนี้ได้เป็นตัวภายในดำมีแอร์แบ็กมาให้2คู่หน้าและเครื่องเล่นคันนี้ได้เป็นตัวเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนจ้ะแอร์ได้เป็นตัวแอร์ออโต้เกียร์ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้และตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานมีมาน้อยอีหลีจ้ะและสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันคันนี้อย่างที่บิมบอกว่าได้เป็นตัวประตูสไลด์ไฟฟ้าตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนัง และตัวเบาะให้ตัวที่สองคันนี้คุณพี่คันนี้ได้เป็นตัวเบาะแบบ private เนาะจ้ะเบาะไผเบาะมันไปเลยแบบนี้ และด้านหลังด้านท้ายคันนี้พี่น้องด้านหลังด้านท้ายคันนี้เนาะจ้ะไฟท้ายคันนี้สภาพสวยๆบ่มีห้อยแตกห้อยร้าวมาเลยจ้ะและคันนี้พี่น้องมาพร้อมกับตัวไฟเบรกด้วย3กระจกด้านหลังได้เป็นแบบไร้ฝากระจกทุกบานประตู เป็นของ Honda มาให้ตรงรุ่น แล้วก็มีเป็นตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้อีก2ตำแหน่ง และซีลซอกด้านท้ายคันนี้พี่น้องร่องรอยการใช้งานมีมาหน่อยอีหลีจ้ะหัวน็อตบ่มีห้อยแกะห้อยไข และเบาะแถวต่อย2พี่น้องกับเบาะต่อย3ถ้าเฮาบ่ใช้สามารถพับห้อยข้างขึ้นไปได้ตามสไตล์ HONDA FREED แล้วก็คันนี้พี่น้องพอลาพับเบาะไปแล้วก็สิมีพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะขึ้น สีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันอีหลีจ้ะและสีฝั่งนี้พี่น้องคันนี้ก็ได้เป็นตัวประตูสไลด์ไฟฟ้ามาให้2ฝั่งคู่หน้าจ้ะและออปชั่นภายในตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้รอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า4บานฝั่งคนขับปรับออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้ และกระจกมองข้างคันนี้ได้เป็นตัวควบคุมประตูไฟฟ้ามาให้นำจ้าพวงมาลัยแบบ power 3ก้านตัวเบาะได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานมีมาน้อยอีหลีจ้าและเลขไมล์คันนี้ใช้งานไปแค่ 140,000 กว่าโลเท่านั้นจ้าผู้ใดสนใจ HONDA FREED คันนี้พี่น้องมื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 359,000 บาทเท่านั้นจ้าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผู้ใดสนใจสามารถติดต่อหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทัก LINE @Official เฮามาก็ได้จ้าที่ @KS1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้าพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรี VAT ให้อีก 7% สนใจอย่ารอสายดีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาทีมงานกวงเส็ง และสำหรับมื้อนี้วินขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า